ก็คุยกับพระญาติโยมเล็กน้อย ก็ถือเป็นเรื่องเกร็ดความรู้เพราะตอนนี้บอกแล้วว่า ร่างกายไม่ค่อยจะสะดวก ตอนนี้บอกตรงๆว่าเจ็บหน้าอกมากหน่อย ก็พูดเรื่องสั้นๆ เกร็ดความรู้ทางนี้วันนี้ก็ไม่ใช่หลักธรรมอะไรมากมาย คือเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันมามากเป็นประเภทนิทาน เรามักจะรู้จัก ชาดก ชาดกก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้าน มองว่าเป็นนิทานแต่ว่าเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ เราเรียกว่าครั้งเสวยพระชาติ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนั่นเป็นนี่เช่นเป็นพระเวสสันดรเป็นมโหสถ เป็นอะไรต่างๆมากมายรวมทั้งหมด547ชาติว่างั้น เราก็พูดกัน แบบสั้นๆใช้ตัวเลขเต็มๆว่า500ชาติ แต่ที่จริงนั้นมี547ทีนี้ที่อยากจะพูดวันนี้ก็คือ เราต้องมีหลักในการ เรียนการฟังชาดกด้วย เพราะว่า เป็นเรื่องความรู้แล้วก็มีการสอนธรรมะด้วย ธรรมะที่สอนในชาดก ก็เป็นเรื่องของ คำพูดของตัวละครในชาดกเยอะโดยเฉพาะก็ที่ถือเป็นหลัก ก็พระโพธิสัตว์ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้น เนื้อเราก็ต้องจับให้ถูกว่าเราจะต้องปฏิบัติ หรือควรปฏิบัติ หรือมีใจเชื่อถือเป็นต้น ต่อถ้อยคำ แนะนำสั่งสอนหรือพูดจาเหล่านั้นอย่างไร นี่เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าชาดกนั้นเป็นเรื่องที่ พระพุทธเจ้า ยังไม่ได้ตรัสรู้ก็คือยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ยังเสวยพระชาติเป็นโพธิสัตว์ ทีนี้เรื่องชาดกก็คือพระพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ย ตรัสเล่าเรื่องอดีตครั้งที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์ นั้นก็เป็นเรื่องเก่า ในจุดที่สังเกตก็คือว่าถ้อยคำในนั้น ก็จะเป็นถ้อยคำโดยมากเป็นคำสนทนาโต้ตอบกัน ระหว่างตัวละครต่างๆในนั้น ตัวละครสำคัญก็คือพระโพธิสัตว์นี่แหละ นี่คำเหล่านั้นเนี่ยเราก็เอามาใช้เป็นภาษิตก็เยอะ ก็ต้องมีความเข้าใจ อันนี้บอกแล้วว่า แม้แต่เป็นพระเอกเนี่ยนั้นก็คือพระโพธิสัตว์ ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้ โพธิสัตว์ก็แปลว่าสัตว์ผู้มุ่งต่อ โพธิ มุ่งต่อปัญญาตรัสรู้ ก็คือยังบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญคุณธรรมอย่างยอดยิ่งเรียกว่าบารมี บารมีก็คุณธรรมที่จะได้ทำให้ เรียกว่าคุณธรรมทั้งหลายเจริญงอกงามเพิ่มพูน จนกระทั่งว่าเรียกว่าแก่กล้า แล้วก็จะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าจุดสำคัญก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มุ่งต่อโพธิ โพธิก็ปัญญาตรัสรู้ นะจุดสำคัญก็คือปัญญา ธรรมะที่จะทำให้ตรัสรู้ได้ก็ปัญญา เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ก็ทรงแสวงปัญญา ที่จะทำให้ตรัสรู้ เพราะนั้นในระหว่างที่บำเพ็ญเพียรเป็นพระโพธิสัตว์ ปัญญาก็ยังไม่ถึงขั้นตรัสรู้ ปัญญานั้นยังไม่เต็มที่ ถ้าว่าในแง่จิตใจก็คือจิตใจดีเต็มที่ ตั้งใจดีเต็มที่ เช่นมีน้ำใจเต็มที่เพียรพยายามทุกอย่างช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นจนกระทั่งยอมสละชีวิตของตนเอง ความดีงามในเรื่องทั่วไปอย่างเงี้ย มากมายเหลือล้น แต่ว่าปัญญาก็ยังไม่บริบูรณ์ เมื่อปัญญาไม่บริบูรณ์เนี่ยการปฏิบัติการกระทำต่างๆก็ยังไม่ถือว่า เพียบพร้อมถูกต้องสมบูรณ์ ถ้าเราพูดง่ายๆก็เช่นว่าพระโพธิสัตว์เกิดในสมัยไหน สังคมสมัยนั้นเขา มีความดีอะไรที่เขายึดถือกันอยู่ หรือเขาถือว่าอย่างนั้นเป็นคุณธรรมยอดยิ่ง พระโพธิสัตว์ก็ทำได้ดีที่สุดของหมู่ชนของยุคสมัย หรือบางทียุคสมัยนั้นเขาถือผิด พระโพธิสัตว์มีปัญญา แม้จะยังไม่ตรัสรู้ก็เห็นว่ามันยังไม่ถูกต้อง ก็อาจจะพูดในสมัยนี้ว่าแหวกแนว พระองค์ก็ทำได้แปลกไปจากที่ คน ยุคนั้นหมู่นั้นเขาเชื่อถือ ก็ทำให้ คนน่ะ ได้ ละเลิกความเข้าใจผิดไปได้ แต่พระองค์ก็ยังไม่ตรัสรู้อยู่นั่นแหละ เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าไอ้พระโพธิสัตว์ ก็ยังไปเป็นฤาษี ไปบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญฌานได้ฌานสมาบัติ ได้ทั้งรูปฌานอรูปฌาน สิ้นชีพแล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมอะไรเงี้ยนี่ก็ยังไม่ถูกต้องนะต้องเข้าใจ เพราะว่าพระพุทธศาสนาไม่ถือว่า อันนั้นจบก็นี่ก็เป็นเพราะยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็อันนั้นก็ดีที่สุดแล้วเขาถือว่าได้ บำเพ็ญฌานได้สมาบัติอย่างที่ว่าแหละครบสมบูรณ์แล้ว พระองค์ก็ยังต้องบำเพ็ญบารมีต่อไป ในบางพระชาตินะมีเหมือนกันนะในบางชาดก ท่านก็เล่าให้ฟังไว้ให้รู้ว่า บางพระชาตินี้มีพระโพธิสัตว์ทำผิดพลาดเหมือนกัน อันนี้ฝากเป็นการบ้านใครสนใจศึกษาให้ไปค้น ว่าชาติไหนมีที่ทำผิดพลาด คืออ่านก็รู้ ท่านก็ต้องการบอกให้รู้ว่าทำผิดพลาด นะอ่านชาดกนี่ต้องเข้าใจไม่ใช่ตัวคำสอนสมบูรณ์นั่นเป็นชาดก เอาละในแง่นั้นก็เป็นเรื่องที่ให้ทราบเป็นเบื้องต้น ทีนี้ ใน ชาดกเนี่ยที่เป็นชาดกแท้ๆอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม27 28เป็นคาถาล้วนๆมีอยู่ชาดกเดียวที่เป็นร้อยแก้วบอกเคยฝากไปแล้วให้ไปค้น มีชาดกเดียวเท่านั้นที่เป็นร้อยแก้ว นอกนั้นเป็นคาถาเป็น คำร้อยกรอง เป็นฉันหมด อันนี้ อรรถกถาที่เป็น ขอโทษชาดกที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ย เนื่องจากเป็นฉันก็ อ่านเข้าใจยากหนึ่งละ สองก็คือว่า ท่านนำมาเฉพาะคำ โดยเฉพาะโดยมากก็เป็นคำโต้ตอบของตัวละครในเรื่อง นี่เรื่องราวไปมายังไง ใช่ว่าเรื่องเป็นมา ก่อนที่จะเกิดการสนทนานั้นว่ายังไง แล้วก็ในการสนทนานี้เมื่อพูดไปอย่างนี้แล้วฝ่ายโน้นมีความรู้สึกอย่างไรแล้วจึงได้ตอบอย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่มีอธิบายไว้ อันนี้เราก็ไปอ่านจาก คัมภีร์อธิบายที่เรียกว่าอรรถกถา อรรถกถาเนี่ย ก็จะอธิบายเรื่องราว ในพระไตรปิฎกที่เป็นชาดกนั้นว่า เรื่องเป็นมาอย่างนี้นะก่อนที่จะเกิดการสนทนานี้ขึ้น ว่าเป็นอย่างนั้นงั้นคนนั้นไปงั้นทำนั่นทำนี่มาแล้วมาเจอกัน คนหนึ่งก็พูดว่างี้คนหนึ่งก็ตอบว่าอย่างนั้น นั่นก็อย่างหนึ่งแล้วทีนี้ก็อธิบายถ้อยคำในคาถา ว่าที่ท่านผู้นี้ได้กล่าวคำนี้ขึ้นมาเป็นคาถาเนี่ยคำนั้นหมายความว่าอย่างนั้น คำนี้หมายความว่าอย่างนี้รวมทั้งหมดถ้อยคำนี้เป็นท่อนเนี้ย นะเป็นวลีนี้เป็นประโยคนี้ มีใจความสำคัญว่าอย่างไงอะไรต่ออะไรท่านก็อธิบายไป ฉะนั้นการที่จะอ่านชาดกได้เข้าใจก็เลยต้องอ่านอรรถกถาชาดก ที่เราเรียกเป็นภาษาบาลีว่าชาตกัตถกถา ก็อ่าน อรรถกถาชาดกเพราะฉะนั้น ชาดกที่เราเรียนกันฟังกันเข้ามาจากอรรถกถาเพราะเอาจากพระไตรปิฎกโดยตรงมาเราฟังกันไม่รู้เรื่อง มีแต่คำสนทนาโต้ตอบ ไม่รู้เรื่องไปมาไง อย่างเรื่องริวเฝ้าสวนอย่างเงี้ย ถ้าไปอ่านในนั้นก็ทำไมคนนี้พูดว่างี้คนนี้พูดว่าอย่างนี้เนี่ย ก็ไปอ่านในอรรถกถาก็รู้เรื่องราวหมด นี่ก็เลยความสำคัญของอรรถกถา ก็มาอธิบาย ชาดกนั้นอีกต่อหนึ่ง นี่ก็ให้รู้เข้าใจว่าชาดกที่เรา ฟังกันเนี่ยตามปกติก็คือฟังตามอรรถกถาเล่ามา ทีนี้ อีกข้อหนึ่งที่ว่าเป็นความรู้สำคัญ เมื่อกี้บอกว่า พระโพธิสัตว์ตอนนั้นก็คือยังไม่ตรัสรู้ ท่านไปเกิดอยู่ก็เท่ากับว่าพูดง่ายๆเป็นตัวละครอยู่ในแต่ละเรื่อง แล้วก็เป็นผู้กล่าวคาถาโต้ตอบ หรือแม้แต่สั่งสอน หรือให้คติอะไรต่างๆในนั้นนะ นี่คำของท่านเนี่ยก็ บางครั้งก็เป็นฤาษี บางท่านก็แม้แต่เป็น สัตว์เดรัจฉานนะแล้วแต่เรื่องราวในนั้น ก็กล่าวออกมาก็ถือเป็นภาษิต นี่ก็ ภาษิตเหล่านี้ ที่ตัวละครแม้เป็นพระโพธิสัตว์กล่าวเนี่ย ก็ต้องรู้จักแยกคือพระพุทธเจ้ามาทรงเล่าเรื่องเหล่านี้ ก็ตรัสเล่าว่าตัวละครตัวนี้พูดว่างี้ ตัวละครตัวนั้นพูดว่าอย่างนั้นตัวละครที่เป็นพระโพธิสัตว์ว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วบางครั้งพระองค์ก็ตรัสแถม ต้องเข้าใจว่า พระองค์ในที่นี้คือพระองค์ผู้เล่าแหละซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ตรัสสอนเป็นคติในเรื่องนี้อีก จะเรียกว่าสำทับ หรือว่า รวมความที่เป็นจุดยอด ของเรื่องนี้อะไรเนี่ย คำตรัสอันเนี้ย อรรถกถาจารย์ท่านสอนให้รู้จักแยกออกมา ไม่ใช่เป็นคำพูดของตัวละคร ตัวละครแม้แต่เป็นพระโพธิสัตว์กล่าวไว้ในคาถานั้น ก็ยังไม่ถือเป็นตัว สำคัญแท้ทีนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่า และพระองค์ตรัสขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเป็นผู้เล่าเรื่อง อันนี้ ท่านให้รู้จักแยกอันนี้เป็น คำที่ตรัสเมื่อตรัสรู้แล้ว อันนี้จึงถือเป็นสำคัญได้ว่าอ๋อนี่เป็นพุทธพจน์ พระอรรถกถาจารย์ท่านเรียกว่าอภิสัมพุทธคาถานะ จะแยกออกมาจาก คาถาที่มีในชาดก เพราะนั้นก็ให้เป็นจุดสังเกตว่าเวลา เราอ่านชาดกศึกษาชาดกเราก็รู้ว่าโอ้อันนี้นะ เป็นอภิสัมพุทธคาถาเป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเมื่อเล่าเรื่องนี้แต่พระองค์ไม่ได้อยู่ในเรื่อง ไม่ได้เป็นตัวละครพระองค์ ตรัสคาถานี้ในฐานะผู้เล่าที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ที่ว่าอรรถกถาท่านใช้คำว่าอภิสัมพุทธคาถา นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรจะรู้จักแยกออกมา อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ สำหรับวันนี้เช่นอย่าง เรื่องหนึ่งที่เคยเล่าแล้วแต่ว่าวันนี้นึก ตัวคาถาไม่เคยออกเอามาเล่าเป็นตัวอย่างแล้วให้ไปค้นเอาเอง ที่เคยเล่าอะไร ว่าที่เกาะแห่งหนึ่ง มีคนอยู่กัน ก็ มีคนมากมายก็เลยมีหัวหน้า ที่ไม่รวมกันหมดก็เลยแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เป็นฝ่ายที่ จะเรียกว่าเป็นหัวหน้าเป็นผู้ร้ายก็ได้นะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็หัวหน้าก็คือพระโพธิสัตว์ อยู่กันมาอยู่กันมาวันหนึ่งมีเทวดามา บอกข่าวมาสำแดงตนแจ้งให้ทราบ ว่า นี่นะ ต่อไปอีกสักเท่านั้นเดือนจะ3 เดือนหรือกี่เดือนจำไม่ได้แล้วไปอ่านเอา ก็จะเกิด น้ำทะเล มา ท่วม เกาะนี้ เป็นน้ำท่วมใหญ่ครั้งใหญ่มากเรียกว่าหมดและเกาะนี้เลย อันนี้ก็เป็นการแจ้งข่าวถ้าสมัยนี้ก็อาจจะเทียบเทคโนโลยีพิเศษ มาบอกข่าวให้ทราบนะ ให้เตรียมตัวไว้นี่ ทีนี้ก็คนสองกลุ่มนี้ก็มีคนละกลุ่มละหัวหน้า หัวหน้ากลุ่มหนึ่งก็ บอกลูกน้องบอกเฮ้ยโกรธนี้เราอยู่กันมาตั้งกี่ชั่วคนแล้วบรรพบุรุษไม่มีล็อกเรื่องที่น้ำมันจะท่วมอยู่กันไปดูซิไม่มีล็อก ก็เราก็อยู่กันตามสบายนี่แหละแล้วก็สนุกสนานเสสวนเฮฮากันไปกินเหล้าเมายากันไปเรื่อยๆทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งนั้นที่ว่าหัวหน้าเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านก็พิจารณาดูใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าไม่ควรประมาท ก็เตรียมการไว้ก็เลยชวน คนในกลุ่มนั้นที่มีฝีมือมาต่อเรือกันต่อเรือใหญ่ ไม่รู้นิทานนี้มา อย่างเดียวกันโนอาหรือเปล่า <laughs> นี่แหละ นี่ก็ พระโพธิสัตว์ก็เป็นช่างแล้วเป็นผู้นำก็ต่อเรือใหญ่มากเดี๋ยวให้จุคนหมด ที่อยู่บนเกาะนั้น ก็อาจจะต่อเฉพาะเท่าที่ตกลงว่าจะไปด้วย จนสำเร็จเสร็จ ก็ทันการ พอถึงวันเวลาที่เทวดาบอกไว้ก็มีลมพายุใหญ่มากัน น้ำก็ขึ้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วในที่สุดก็ท่วมเกาะนั้น พระโพธิสัตว์นั้นก็เตรียมเรือไว้แล้ว ก็พาคนในกลุ่มนั้นขึ้นเรือ ก็เลยรอดตายกันทั้งหมด ฝ่ายว่าอีกกลุ่มหนึ่งอีกหมู่หนึ่งหมู่ใหญ่ที่ มีความประมาท กินมัวแต่สนุกสนานกินเหล้าเมายาอะไรกันเลยก็ตายหมด เป็นภักษาของปลาและเต่าไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสก็มีข้อยคำอะไรต่างๆของตัวละครในชาดก แล้วก็ตอนท้ายก็มีคาถาที่เราเรียกว่าอภิสัมพุทธคาถาที่พระองค์ตรัสเอง อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ดูมาหรอก ให้ไปค้นเอาเองรู้จะตัดทำนองเนี้ย ว่าอะไรอนาคตังปฏิกยิราธกิจจัง มามังกิจกาเลพยเทสิทำนองเนี้ย ก็บอกว่า พึง เตรียม ทำ กิจ สำหรับอนาคตให้พร้อมไว้ก่อน อย่าให้ กิจนั้น บีบคั้นตนเมื่อถึงเวลาต้องทำเฉพาะหน้า พอถึงเวลาต้องทำเฉพาะหน้าไม่ทันซะแล้วบีบคั้นตัวแย่ไปเลย นั้นต้องไม่ประมาทอันนี้ก็คือลักษณะความไม่ประมาทอย่างหนึ่ง มีเรื่องอะไรที่ต้องทำไว้สำหรับอนาคตก็ต้องทำให้พร้อมไว้ เพราะแต่ก่อนก็มาเล่าไว้ทีหนึ่งในเรื่องที่ว่า อยู่กับปัจจุบัน เขาก่อนนี่พูดทีและ ในทำนองเนี้ย ก็จะเข้าใจผิดคำสอนอยู่กับปัจจุบันเลยเป็น ฝ่าย หัวหน้า ชาวเกาะนั้นที่เป็นผ่าน <laughs> ที่เป็นผ่านก็อยู่กับปัจจุบันนั้น แต่เป็นปัจจุบันที่ไม่ถูกต้องใช่ไหม บอกแล้วบอกว่า จิตอยู่กับปัจจุบันปัญญาไม่มีจำกัดการปัญญาต้องรู้หมดอดีต อนาคตปัจจุบัน ท่านตรัสสำหรับจิต จิตอยู่กับปัจจุบัน แต่ปัญญานี่ไม่มีกัน ปัญญานี่ต้องรู้หมดอดีตปัจจุบันอนาคต แล้วก็ มาทำที่ปัจจุบัน ทำในอดีตได้มันก็ไม่ได้ ทำอนาคตได้มันก็ไม่ได้ก็ทำในปัจจุบัน ถ้าจิตอยู่กับปัจจุบันก็ทำกับปัจจุบัน แต่ด้วยปัญญาที่รู้หมด รู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคต อย่าไปเข้าใจผิด พอบอกว่าให้อยู่พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันเลยไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรละ เนี่ยผิดมาก นะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องต้องแยก เรื่องจิตเนี่ย ถ้าไปวุ่นวายกับเรื่องอดีตก็เศร้าสร้อยละห้อยโหยหา แล้วก็ ไปวุ่นกับอนาคตก็เป็นฝันเพ้อคะเนอครวญ อะไรต่ออะไรเนี่ยไร้สาระ จิต อันนั้นแล้วก็จิตก็เลยถูกบีบคั้น ไม่ดีจิตเนี่ยปัจจุกับปัจจุบัน แต่ปัญญาเนี่ยเป็นความรู้ ความรู้นี่มันโยงไปที่ความจริง มันไม่เข้าใครออกใคร เนี่ยมันเป็นความสว่าง เพราะนั้นอย่าไปจำกัดมันนะปัญญานี่ปัญญาต้องรู้แจ่มแจ้งรู้ความจริงเนี่ยพระพุทธเจ้า มีทั้งปุเพนิวาสานุสยานบอกให้อยู่กับปัจจุบันอะไรพระพุทธเจ้า รู้พระอดีตแต่ไม่รู้เท่าไหร่ชาติใช่ไหมปุเพนิวาสานุสติญาณแล้วมีอนาค อตีตังสยานปัจจุบันนังสยานอนาคตังสยานมีพยานทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตมีครบหมดแล้ว ถ้าด้านปัญญาแล้วก็ไปดูเถอะ เรื่อง ต้องโยงอดีตเราไม่รู้อดีตจะมาโยงเหตุปัจจุบันถึง จะโยงเหตุปัจจัยถึงปัจจุบันได้ยังไงใช่ไหม ก็ต้องรู้ อดีตสิ ก็ว่าเรื่องของปัญญาเนี่ยที่สำคัญมากคือรู้เหตุปัจจัย เรื่องปัจจัยการอะไรต่ออะไรเรื่องนี้ นี่เพราะนั้นอย่าไปเข้าใจผิด เดี๋ยวไปว่าอยู่กับปัจจุบันไม่เอาแล้วเลย กลายเป็นหัวหน้าชาวเกาะที่ โดนน้ำท่วมตายหมดเลยนะบอกว่า ดูให้ดีนะอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นแล้ว ก็เลยถูกน้ำทะเลท่วมตายหมด นี่เป็นคติสอนใจไว้ เอานะเป็นว่า ปัญญาไม่มีจำกัด รู้ต้องรู้ ทั่วรอบตลอด จบสิ้น แล้วก็เลยวันนี้มาโยงกับเรื่องชาดก ก็ให้เข้าใจชาดก ว่านี่เป็นตัวอย่างของ ที่เรียกว่าอภิสัมพุทธคาถา คาถาที่ ตรัส เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว เป็นตอนที่พระองค์ตรัสเล่าเรื่อง ย้ำอีกทีว่าในชาดก ก็มีคำของตัวละคร ทั้งผู้ร้ายแล้วก็พระเอก แล้วก็ตัวประกอบทั้งหมด แล้วก็บางครั้งพระพุทธเจ้าก็ตรัส เพิ่มเข้าไปเป็นคำสอนคติธรรมพิเศษ เรียกว่าอภิสัมพุทธคาถา ถ้าแยกแยะอย่างนี้แล้วก็จะได้ปฏิบัติต่อชาดกถูก ไม่ใช่เป็นนึกว่าสิ่งที่พระโพธิสัตว์ทำแล้วคือถูกต้องหมด พระโพธิสัตว์ก็ยังไปเป็นเที่ยวเป็นฤาษีชีไพรไปบำเพ็ญ <laughs> ฌานสมาบัติอยู่แค่นั้นนั่นก็ไม่ถูกแล้ว แล้วก็ไปกล่าวอะไรต่ออะไรบางทีก็กล่าวไปตามยุคสมัย ต้องแยกให้ถูกพระศึกษาไม่เป็นแล้วก็วุ่นวาย จับจุดไม่ได้ ตอนนี้ก็ บอกไว้ว่าพูดเกร็ดพูดความรู้สั้นๆก็เห็นจากพอเท่านี้ก่อนก็ขออนุโมทนาเอา